ถึงแม้ว่าไอชิจะรักรุ่นพี่จนขาดใจตาย พร้อมจะปกป้องสุดชีวิต ขณะเดียวกันก็มีไอชิบางประเภทบางคน ที่ไม่ได้รักพวกเขาจากใจจริง พวกเธอมองว่ารุ่นพี่ของเธอนั้นหรือว่าเซนไปเป็นเพียงแค่ถังแก๊สออกซิเจน เพื่อเป็นลมหายใจในการมีชีวิตอยู่รอดต่อไป นั่นหมายความว่าไอชีกลุ่มนี้ไม่ได้มีความรู้สึกจากใจจริง พวกเธอไม่ได้มีความรักต่อรุ่นพี่อะไรเลย ฉะนั้นแล้วหากจะเกิดอะไรขึ้น พวกเธอก็จะไม่แคร์ พวกเธอสนแค่ตัวเองเท่านั้น ตัวอย่างเช่น โดซุกิไอชิ ซึ่งเป็นยายของยังจัง เธอได้มอบหมายให้แม่ของเธอมาลักพาตัวซูเรเอบุสามีของเธอไปซูเรเอบุที่ถูกจับตัวมาก็ถูกโดซุกิทรมานทุกอย่างจนเขานั้นแทบจะกลายเป็นซากทั้งเป็น กล่าวคือเขาเนี่ยไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไรเลย ไม่ได้มีเจตจำนงอะไรทั้งสิ้น และทั้งหมดนี้ที่โดสกิทำไปก็เพื่อที่จะใช้เขาเป็นเหมือนทาสเพื่อความสะดวกสบายของตัวเอง